ในพรหมลิขิตหรือเปล่า
อืม
คุณเชื่อในพรหมลิขิตหรือเปล่า
อืม ถ้าผมเจอคนที่ใช่ ผมว่าเดี๋ยวก็ใช่เองอะ คุณเชื่อในพรหมลิขิตหรือเปล่า
ก็เชื่อนะครับ
<laughs> เหรอในบทเขียนงี้เหรอ ไม่ได้เล่นเลยแบงค์
พิมพ์เอาไว้ไง
อ้าวโอเคเอา ถามเขาจึงน่าจะถามความคิดเห็นของเราสองคนเนาะว่าเชื่อในพรหมลิขิตหรือว่าชีวิตต้องลิขิตเองอ้าวว่ามา
ครับผม อืม เอาจริงลักษณะนี้เหมือนผมเคยตอบในตอนคุยกับครูครั้งที่แล้วด้วย
อ่า
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ก็ผมสำหรับผมนะครับผมคิดว่ามันครึ่งๆครับ
อือ ยังไง
ทั้งเชื่อในพรหมลิขิตด้วยแล้วก็ชีวิตเราต้องลิขิตเองครับ
อ่ะยังไงว่ามาสิ
โอ้ผมคิดว่าพรหมลิขิตมาแบบ มันไม่สามารถอยู่ๆมันจะมาหาเราได้ทันทีหรอกครับ
อือหืออือ
บางทีเราต้องเดินไปหามันด้วยครับ
อือหือ
เพื่อให้ระยะทางมันสั้นลงเพื่อให้เราได้มาเจอกันครับ
อืม อืมเราไหนอีกนะ
เอ่อหมายถึงใครก็ได้ครับ
ไอ้ที่
อ๋อ
ว่าเรื่องของความรักมันลิขิตเองได้ยากครับ
อือหือ
ต้องต้องพึ่งพรหมลิขิตด้วยส่วนส่วนมาก
อ
ส่วนืมากหน่อยแต่ถ้าเป็นเรื่องการใช้ชีวิตหรือว่าเอ่อการทำงานอย่างเงี้ยเราจะลิขิตเองดีกว่าพรหมลิขิต
ม อือหือ ไงอ่ะเออเป็นพวกงมงายหรือเปล่าเออ
อืม
พรหมลิขิตมันไม่มีหน้าตาหรอกครับ
มันเป็นยังไงล่ะ
มันมันคือนี่ฮะ
คืออะไร
มันคือใจของเรา
เหรอ
ถ้าเราเชื่อว่ามันมันมีแล้วมันจะเกิดขึ้นได้มันก็จะเกิดขึ้นนะครับ
อ๋อคือความเชื่อความศรัทธางั้นเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
พี่พลนะผมลิขิตเป็น
จริงจังดูจริงจังเหลือเกินเนาะ
สาธุเดี๋ยวมีคนมาแบบสาธุ
ดูจริงจัง
ดูจริงจังทันที
ขอหวยเนี่ยเออพี่พลว่ายังไงผมลิขิตมันคือเรื่องงมงายอ่ะ
อืมผมว่าเหมือนคิดคล้ายๆแบงค์ครับว่าพรหมลิขิตก็อยู่ที่ใจครับแต่ว่าสำหรับคนก็คิดว่าเราต้องเดินไปเหมือนกันครับ
อือหือ อือหือ
เราต้องทำไปเหมือนกันครับถ้าเราไม่ action กับมันมันก็ไม่ได้ผลตอบรับกลับมาครับ
อืม อือหือถ้าเชื่อในพรหมลิขิตอย่างเดียวเนี่ยมันก็ดูแบบอะไรเนี่ยเชื่ออะไรอย่างนั้นไหม
ใช่ครับผมว่ามัน
ลมๆแรงๆอย่างนั้นไหม
มันมันอยู่ที่ความพยายามของเราด้วยครับผมคิดว่าถ้าเราแบบมัวแต่เชื่อว่าแบบมีพรหมลิขิตอย่างเดียวเราไม่พยายามผมว่าอาจจะไม่เกิดอะไรสิ่งดีๆขึ้นก็ได้
อือหือ อือหือ อืมคุณย้อนกลับไปที่ตัดสินใจมาประกวด
ครับ
โอเคนั่นคือตั้งใจมานะนี่คือชีวิตลิขิตเองไหม
ใช่ตั้งใจมานะครับตั้งใจมาเองเลย
อืม อืมอืม
ครับ
พี่แบงค์อะพูดใกล้ๆนั้นสิ
อ๋อครับก็ คล้ายๆกันครับแต่ว่าตอนแรกอาจจะไม่ได้ตั้งใจมาอาจจะเป็นแบบหมายถึงว่าตอนมาออดิชั่น
อ่าฮะ อ้าว อ๋อรายการนี้ไม่ได้อยากมาใช่ไหมแบงค์
ไม่ใช่ตอนมาออดิชั่นอาจจะเป็นแบบ พรหมลิขิตก็ได้แต่ว่าใช่แต่หลังจากนั้นมันผมอาจจะลิขิตเองที่ได้มาอยู่ตรงนี้
อ่า อืมอืมอืม
แต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่มาออดิชั่นบอกเลยว่ามันไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจมา
อืม
คือตอนแรกตัดสินใจอยู่ว่าจะมาดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็ได้มาได้มา
อืมอืม อืม
เพราะว่าเพราะอะไรไม่รู้ทำให้ผมได้มาก็อาจจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้
อืม
ไม่พี่พลถอดหรอก
อืม
พี่แบงค์ถอด
พี่แบงค์ถอดไหมพี่แบงค์ต้องถอดอยู่แล้ว
เออแบงค์ถอดใช่ไหมแบงค์ถอด
ทำไมทุกคนทุกคนเป็นแหละ
อ่ะ
นี่นะครับเจนรี่วิตามินนะครับวีว่าพลัสนี่
อือหือ
วิตามินแปดชนิดมา
ไม่ใช่ให้
อ้าว
เอาไม่ใช่เอาเหรอ
ป้อน
ไม่ใช่เหรอ
ให้ป้อนก่อนเออไม่ใช่ป้อนสิ
อยากเห็นแบงค์อุ้มแบงค์อุ้มคน
ไม่ใช่ก็ถือคนละอันไงก็
โอ้ แบงค์อุ้มพลเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> มันคือมุมเฟรมวันนี้มันแคบเรานั่งกับพื้นเออ
นี่นะครับทุกคนอย่าลืมนะครับ
ครับผม
อ่า อ่าทิ่มให้โดนปากเด้อ
น่ากินมากจ้าไปหาซื้อดีกว่า
ถูกต้องไปหาซื้อนะทุกคนนอกจากไปอุดหนุนเขาแล้วก็แท็กมาให้ครูเยอะๆด้วยนะ คุยกับครูอาทิตย์หน้ายังจะมีหรือเปล่าก็อยู่ที่คนดูทุกคนเดี๋ยวก่อน อันนี้หิวแหละฉันว่า
อ้าว
ไม่ใช่เอาใจลูกค้าแหละฉันว่าอันนี้หิวแหละ
มันอร่อยนะครับ
อืม
อ๋อเหรอเอาไขว้แขนนี่ไขว้แขนไขว้แขนระหว่างหาคำถามโอ้ยเจอคำถามแล้วอ่ะไขว้แขนหน่อย
ใช่
ใช่ นอกจากวีว่าพัทจะมีน้ำตาลแล้วเนี่ยสองคนนี้กูว่าหวานกว่าวีว่าพัทแล้วนะตอนเนี้ย
ไง
ใช่ครับ
ยังไงอะไรอย่างงี้
ยังไงอะไรอย่างงี้
เข้าอะไรอ่ะ
เปล่าครับ
อ่ะเอามาห้าสี่สามสองมาตัดเฟรมตัดเฟรมไหนตัดจอไหนเอามาห้าสี่สามสองมา มันไม่ถึงอ่ะ
เอามันติดหน้ากากครับ
มันเข้าไปได้เนี่ยเออ
ให้ face shield ผมเลยเหรอครับ
ถูก
ฟังแม่
เขาอุตส่าห์ช่วยไปดูให้ถึงสองล้านแล้วเนี่ยเออคิดดูคนสองล้านคนดูแกอยู่แล้วแกก็ทำอย่างนี้เหรออ๋อใช่สิมาถึงสองล้านแล้วแกก็เลยไม่ทำนี่เออ
ใจเย็นนะครับทุกคน
ห้าสี่สามสอง เสียงกล้องรวยกว่าใดๆอีแบงค์ขี้โกงเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
มันไม่เห็นโดนเลยอ่ะ
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
โดนตรงไหน
ไปรอดูในทวิตเตอร์กันดีกว่าผมว่ามีมีแน่นอน
ไม่โดนเอาใหม่เดี๋ยวเผื่อเสียไงล่ะเอาใหม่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 เผื่อเสียเผื่อเสียฮะอ๋อแล้วคนหนึ่งปลอดภัยอ่ะแบงค์แบงค์ถอด
อ๋อเผื่อเสียเผื่อเสียอีกอ่ะ ถอดได้ไง
แบงค์ถอด face shield ไงก็เขาใส่ไงเออแต่ก็ผ่าน face shield นะจะอย่าโดนเนื้อเขานะโดนตำรวจจับเลยนะ
โอ้
เออ
โหผมเนี่ยจะโดนตำรวจจับ
เออคุณไม่เป็นประกันนะเอาไว้ห้าสี่สามสองมา
ไม่ประกัน
the moment
ขยับต้องขยับมาอีก ไม่ใช่ขยับอันนี้ขยับ
เอาเหรอ ขยับยังไง
หันองศาหน้ามาหันองศาหน้ามา
เรื่องเยอะจังเลยเนี่ยพระเอกเราเนี่ย มาห้าสี่สามสอง
อืม
มันไม่โดนไอ้แบงค์ขี้โกงอ่ะเออ
อุ้ยอุ้ยโดนแล้วครับเนี่ยเนี่ย มันบุกเข้าไปแล้วครับ
เห็นไหมเราหาเอาทางตัวรอดได้อ่ะแกแกใส่ใส่ใส่เอาพี่พลถอดสิพี่พลถอด
ครับผม
เราแกล้งแฟนคลับแล้วไม่ใช่เลยหรอกเอาพี่พลถอดสิอ่ะจุ๊บผ่านไปชิวหน่อยสิ
อืม
ห้าสี่สามสอง
โอ้โหยังไงนะ ไอ้จุ๊บเนี่ย
เดี๋ยวให้เขา เธออยู่เฉย
เอาเหรอ
อ้าว
ๆทำไมเป็นพี่พลเป็นคนแบบนี้
แล้วเขาจะให้เขาถอดทำไมอ่ะ
ให้เขาก็เธอจุ๊บเขาไงเอ
อ๋อ
อ พี่พลทำไมเป็นเด็กอย่างนี้นะ
ผมไม่รู้
ถึงเนื้อถึงตัวมากเลยอ่ะพี่พลเดี๋ยวพุ่งมาอย่างนี้แล้วก็
เอาผมไม่รู้
พี่พลเป็นคนน่ากลัวมากจริงเนี่ยพี่พลอยู่เฉยๆเราต้อง
อืม
อ๋อ
แบบเออนิ่งๆของเราไว้ในฐานะที่เป็นเบห้าสี่สามสองพูดประโยคสักประโยคนึงติดตามชมกันใน The Moment Season สองนะครับแล้วก็จุ๊บอย่างนี้เลยนะ
ครับ ก็อย่าลืมตาอย่าลืมติดตามชม The Moment Since นะครับเป็น อ่าเรื่องราวต่อจาก The Moment I Need You นะครับก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับเร็วๆนี้นะครับผม แล้ว
แล้วก็จุบ
อ๋ออะไรเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่มันต้องติดกันเขาได้ไปทำมีมได้เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
อ๋อ ต่อเนื่องเลยเหรอ ก็อย่าลืมติดตาม The Moment since นะครับ เป็นเรื่องราวที่ต่อจาก The Moment I Need You นะครับผม
ทีจังทีจังเลย
อ้าวก็เดี๋ยวก็
ทีจังเลย
ชักออกมาแล้วก็บอกไม่โดนอีกอ่ะ
สงสารเขาบ้าง เอออ้าวโอเคถือว่าครูได้ทำตามสัญญาที่สัญญากันไว้ในคุยกับครูแล้วเนาะ
ครับผมเย่
เดี๋ยว mission ต่อไปจะเป็นยังไงลองติดตาม The Moment Since เนี่ยน่าดูมากจริงครูอ่านบทแล้วครูเห็น